ถ่ายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือวัตถุดิบ มะม่วงหิมพานต์ปีนี้ครับ ทำไม่มากครับซื้อไม่มากได้แค่นี้เอง ครับผม ก็เริ่มทำกัน เริ่มจากการนึ่งครับนี่ นึ่ง <laughs> ไฟแดงเลยครับนึ่งก่อน นึ่งกี่นาทีเขียว
นึ่ง50 นาที
นึ่ง50 นาทีครับนึ่งเสร็จแล้วก็มา เทใส่กระด้งเนี่ยครับผึ่งไว้วันสองวัน ครับเสร็จแล้วก็ไป เทตรงนี้ <laughs> ครับเนี่ย
ผึ่งไว้
ผึ่งไว้สัก2-3 วันเนาะแล้วค่อยทำได้ ครับเสร็จแล้วก็มากระเทาะตรงนี้ เจ้าของเป็นคนงานเองครับ <laughs> นี่
ร้อนเหงื่อแตก
เมื่อก่อนของเราเป็น ใช้เหยียบเหยียบเหยียบโอ้ไม่ไหวหัวเข่าแย่ตอนนี้ก็ modify ใหม่ เป็นการใช้มอเตอร์ครับผมก็ดีมาก นี่ครับมอเตอร์ <coughs> เสร็จแล้วก็ออกมา เป็นอย่างนี้ครับผ่า จากเมื่อก่อนนี้ ผ่าไม่ก็ออกครับขยับมีดมา ขยับมีดใหม่ เอาออกมาอีก2 มิล ครับผมเนี่ยก็ได้ดีครับเกือบ 100% 10 กิโล 10 กิโล ที่ผ่าไม่ออกว่าสัก นิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยประมาณสักครึ่งกิโล ครับเนี่ย ก็ถือว่า รู้สึกสวยครับดีงามมากสวยงาม ผลงาน <laughs> สวยงามครับผม ออกมาสวยงามครับ เอาละ ขอสวัสดีแต่เพียงแค่นี้นะครับ หมู่ 8วังนกแอ่น อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับสวัสดีครับ